ดูสิ มันจะมีไมโลกี่ถุงอะเนี่ย อะไรอะสวัสดีค่ะแม่จิ๊บนะคะ วันนี้นะคะแม่จะมาวางแผนแกล้งจ๊ะจ๋านะคะ ที่เราเห็นกล่องไมโลนะคะกับทุเรียนนะคะ ก็คือ จะเป็นแผนการที่เราจะแกล้งจ๊ะจ๋านะคะ น้องจ๊ะจ๋านะเป็นคนที่ ไม่ชอบทุเรียนมากๆเลยนะคะเพราะว่ากลิ่นมันเหม็นค่ะ แต่ว่า น้องจ๊ะจ๋าอยากได้กล่องไมโล นะคะข้างในก็จะมีเป็นไมโลอยู่ข้างในนะคะแม่ไปแอบถอยมาให้นะคะ ไปแอบซื้อมาให้นะแต่ไม่ให้เฉยๆนะคะต้องโดนแกล้งก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะแกล้งยังไงนะ แม่ก็จะเอาทุเรียนนะคะเข้าไปอยู่แทนที่ไมโลนะคะพอเปิดออกมาเจอทุเรียนไม่รู้ว่าน้องจ๊ะจ๋าจะว่ายังไง นะคะ ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือว่าเสียใจกันแน่นะ เดี๋ยวคุณแม่ ลองเอาของใส่ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะทุเรียนนะคะคุณแม่ก็จะเอาใส่พลาสติกหุ้มไว้อย่างนี้นะเพื่อไม่ให้มันเละเทะนะคะ แล้วก็กล่องไมโลนะคุณแม่เอานมออกหนึ่งแพ็คนะคะปกติมันจะมีนมข้างในสองแพ็คนะ นะคะคุณแม่จะเอาทุเรียนใส่เข้าไปแทนนะคะ เดี๋ยวลองดูซิจะใส่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวแม่ลองขยำดูนะคะ ตอนนี้นะคะทุเรียนนะคะก็ถูกเอาไปแทนที่โอวัลตินแล้วนะแล้วเราก็จะปิดฝานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะกล่องโอวัลตินของเรานะคะข้างในมันยัดทุเรียนไว้นะ เดี๋ยวเอาวางไว้ที่นี่แหละค่ะคุณแม่กำลังจะไปรับน้องจ๊ะจ๋าที่โรงเรียนนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าถ้ากลับมาบ้านมาเห็นกล่องไมโลแล้วจะดีใจหรือเปล่านะคะ ตอนนี้น้องจ๊ะจ๋ากลับมาจากโรงเรียนแล้วนะคะเอามาเลยลูก น้องจ๋ากลับมาจากโรงเรียนแล้วนะคะ
แม่กล่องอะไรอ่ะแม่
กล่องไมโลไง ของ แม่ซื้อมาให้จ๊ะจ๋าไงจ๋าจ๊ะจ๋าอยากได้ใช่ไหม อืมเป็นกล่องไมโลนะลองเปิดดูสิ มันจะมีไมโลกี่ถุงนะเนี่ย อะไรอ่ะ
ทุเรียน
<laughs> หอมไหม
แย่ เดี๋ยวนะ
อะไรนะ
แม่ขาพายุ
โอ้ยฝนตก เราวิ่งหนีฝนมานะคะวิ่ง มาอยู่ในบ้านนะเอาลองเปิดดูใหม่ซิมีอะไรอยู่ข้างใน ของชอบจ๊ะจ๋าใช่ไหมใช่ไหมคะ อะไรอยู่ข้างในหยิบมาให้เพื่อนดูสิ
ทุเรียนไม่อยากหยิบเลย
หยิบมาให้เพื่อนดูหน่อยอะไรอยู่ข้างใน
เออหยิบไม่ได้มันแล้ว
มันเหลวอ๋อเอากล่องนมออกก่อนนะ
ที่แล้วอ่ะ
อ๋อจะมีกล่องข้างในอะไรอยู่ข้างใน ไอ้
มา
ลองหยิบดิลองหยิบดิ ลองหยิบไปขึ้นมาดิ
ก่อนก่อน
อ๋อไม่กล้าหยิบนะคะเทเลยอ่ะจับมาได้ป่ะ
เนื้อเหม็นไม่เอาไม่จับค่ะ
อ่ะจับ ไม่จับอ่ะ
ไม่จับ
ทำไมอ่ะ ชอบหรือเปล่าทุเรียน ไม่ชอบมันหอมแล้วเนี่ย แม่จ๋าลองชิมดูก็ได้นะมันหอมแล้วมันอร่อยมากเลยนะ
ไม่อร่อยเลย
หรอแสดงว่าไม่ชอบทุเรียนแต่ทำไมแม่ชอบจังเลยมันอร่อยอร่อย
เคยชิมแล้ว
วันนี้แกล้งน้องจ๊ะจ๋านะสำเร็จแล้วนะคะ แม่แกล้งจ๊ะจ๋าสำเร็จแล้วนะลงกลจนได้ ก็ขอลาไปก่อนนะคะวันนี้แกล้งน้องจ๊ะจ๋าสำเร็จแล้วนะ
ตกหนักมากค่ะ
ที่บ้านฝนตกหนักด้วยค่ะเอาล่ะวันนี้เราลาไปก่อนค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย